อุ้ย ว้าใครนะ เจออีกแล้วเหรอ Say hello พี่แจ็คยัง Hello <laughs> ไป ว้าว มันมีไอติมอะไรบ้าง ไหนหมูดูซิมันมีอะไรน่าอร่อยไหม ว้าว เปิดยังไง เปิดยังไง ระวังนะลูก เปิดยังไงครับนะว่าเอา
เพราะว่าทำงานมาเรียนไอครีม
โอ้ยูจะเอาอันนี้เหรอ ว้าว แล้วป้าป๋าจะเอาอะไรรอก่อนนะ รอก่อนป้าป๋าเลือกก่อน หมูกับป้าป๋าเลือกก่อน
Thing.
ป๋าจะเอาอะไรนะ
How about this one?
หนูป้าป๋าเอาอันนี้
I love this one. I ever tried it. I
หมูยังไม่ได้เลย หมูเอาอันไหนดีนะ โอ้ยหมูเอาอันนี้ นี่หมูเอาอันนี้มา
เอาเป็นโคนเหรอ
น่ารักมาก
ไม่ หมูเอาอันนี้
Alright มา
เย้
มา
ไปจ่ายตังค์เลย ใครจะเลี้ยงเพื่อน ใครจะเป็นคนจ่ายตังค์นะว่าเหรอ อ่ะจ่ายตังค์พี่เขาครับ
Get down.
ว้าว
เราใช้ที่ here.
thank you นะ
How much?
ว้าว
Oh, fifty.
ห้าสิบบาท เดี๋ยวรอตังค์ทอนกันนะ นี่ของหมู
Wow.
เอาฉันไฟ
อย่าเพิ่งแกะ อย่าเพิ่งแกะรอเอ้า
อันนี้สีเหลือง
ว่าเอาตังค์ทอนก่อน
ทอนทอน
เอาตังค์ทอนใส่กระเป๋าก่อนนะ
นะ
ครับ
ครับ
เอาใส่กระเป๋าไว้ อู้ทำไมจากใบเดียวเหลือหลายใบจัง <laughs> เดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อน
ไป let's go. ทำอย่างนี้
อืม ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันหายนะครับ ไหนดู พี่แจ๊คกินไอติมไหม เรามาเลี้ยงไอติมนะวันนี้นะกะเพราไม่กินวันนี้นะ
ก็นั่งไงไอครีม
อืม
I told you that I never like
ไหนชิมดูซิ
I
โอ้
Yummy.
Mm,
อืม
why?
อื
โอ
ม้
แกะให้หมูหน่อย
อ้าว ถือไปก่อน
ไอ้หมูหมูชิมเลยนะ อืม
ดูนี่ดูนี่
เดี๋ยวสีฟ้า อื
Why your
ม
อืม